สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกันยายน สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามพลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งเราก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ ไพ่ใบแรกของคุณนะครับได้ไพ่เก้าดาบ แล้วก็เป็นราชินีถือไม้ สิบไม้ ไพ่แปดเหรียญ The High Priestess สี่ดาบ แล้วก็เป็นไพ่ The Chariot Two of Wands ไพ่ Six of Cups ไพ่ใบสุดท้ายนะครับไพ่ Eight of Wands อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ The Fool ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกของคุณนะครับได้ไพ่ควีนถือไม้ควีนถือไม้นะครับคุณอาจจะคุยคบหรือดิวอยู่กับคนธาตุไฟเมษสิงห์แล้วก็ธนูอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของความรักความสัมพันธ์มี passion กับคนนี้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวคุณอาจจะมีความรู้สึกที่มีความคาดหวังนะครับมี passion เยอะกับคนคนนี้เพราะเขาอาจจะดูมีเสน่ห์ตึงตราตรึงใจกับตัวคุณดูแล้วเหมือนกับหน้าลักคลั่งไคล้ความหลงไหลหรือไพ่อาจจะสลับกันเป็นตัวเราก็ได้ที่ทำเป็นที่น่าคลั่งไคล้น่าหลงไหลกับตัวเขาก็ได้อะไรแบบนี้นะครับอย่างที่บอกว่าไพ่มันสลับกันได้ทุกตำแหน่งนะก็แปลว่ามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่การที่เรามีภาพลักษณ์ที่ดีเป็นอะไรที่แบบจูงใจกับเขาได้มากเนี่ยมี passion ค่อนข้างเยอะเนี่ยแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่า passion เนี่ยมันมีได้มันก็หมดได้ดังนั้นคุณต้องเติมเต็ม passion ตรงนี้เสมอถ้าสมมติว่าคุณมี passion กับเขานะครับแปลว่าเราก็ต้องเติม passion นั้นให้มันอยู่ นะครับเยอะขึ้นนะครับหรือมีพยายามมีแรงดึงดูดมีแรงกระตุ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากขึ้นเพื่อที่คุณกับเขาอะมีความรู้สึกที่มีความแบบกระตุ้นความสัมพันธ์มากขึ้นน่ะโดยที่ไม่ใช่ว่ามันจืดชืดไม่ใช่ว่าแบบคุยกันแล้ว commit แล้วแต่งงานแล้วแล้วทุกอย่างจบแล้วมันก็ไม่ใช่เราก็พยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขามากขึ้นทำให้เขามีความรู้สึกว่าเรากับเขาอะเรียนรู้กันเข้าใจกันแล้วก็พยายาม มีแรงบันดาลใจมี inspiration กับความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆบางทีเราก็ต้องพยายามดูแลนะครับเอาใจใส่กับเขาให้มากขึ้นอีก ไพ่เป็นนี้เลยก็คือไพ่ Eight of Pentacles Eight of Pentacles แปลว่าเราต้องรู้จักดูแลเอาใจใส่กับเขาให้มากขึ้นเพราะบางทีแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเราอะมี passion กับเขานะแต่ทุกอย่างมันดูแบบเหมือนบอกรักกันทุกวันคุยกันทุกวันนะครับหรืออะไรแบบมี moment อะไรอย่างเงี้ยเหมือนทุกวันแหละแต่มันมันไม่แบบมีไปเที่ยวบ้างอ่ะไม่ไปปวดหูปวดตาบ้างไม่แบบมีของขวัญไม่มีอะไรให้กันเลยอ่ะมันดูแบบเหมือนทุกอย่างมันดูรักกันแล้วจบแล้วอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่มันเติมเต็มตรงนั้นแล้วเราไม่ได้ดูแลเอาใจใส่อะไรกับเขาเลยอันนี้มันก็คือเป็นการละเลยอย่างหนึ่งนะครับบางคนบอกว่าหนูอ่ะคุยกับเขาทุกวันเลยนะครับอะไรประมาณนี้แต่ว่าแบบเหมือนเขาก็รู้สึกเหมือน เดี๋ยวนี้เขาแบบเปลี่ยนไปอ่ะเหมือนไม่ค่อยแบบพูดคำตอบคำถามคำตอบคำคุยสามอ่าสามวันดีสามวันหายไปละสองวันอย่างเงี้ยกลับมาใหม่อะไรเงี้ยคือมันแปลว่าบางทีแล้วอ่ะเรากับเขาอ่ะคุยกันมากเกินไปแล้วมันทำให้มีความรู้สึกเบื่อหน่ายเอาง่ายๆโดยเฉพาะผู้ชายนะครับถ้าคุณคุยถ้าคุณเป็นเพศหญิงนะแล้วคุณคุยกับผู้ชายคุณจะสังเกตได้เลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าหายไปสักพักนึงแล้วเขาก็จะกลับมาใหม่อะไรแบบเนี้ยนั่นแปลว่าเขารู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่คุณกำลังคุยกำลังพูดพอพูดเหมือนกันทุกวันอ่ะพอเจอกันปุ๊บ เป็นไงอ่าสบายดีไหมหรือกินอะไรหรือยังหรือเป็นยังไงบ้างถามอยู่อย่างเงี้ยวนลูปอยู่แค่เนี้ยกับความกับในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ดังนั้นเนี่ยมันไม่พอคุณต้องรู้จักมีของแทนใจกันนะครับมีในเรื่องของการเติมเต็มไปดินเนอร์ไปสังสรรค์ไปอะไรที่มันเป็นแบบ moment กันอะต้องมี moment นะครับเอาง่ายๆเข้าใจคำว่า moment ไหมเอ่ย moment บางคนก็อาจจะเข้าใจแต่บางคนอาจจะบอกว่าคุณบูพูดอะไรศัพท์เป็นภาษาอังกฤษป้าไม่เข้าใจ <laughs> ประมาณนี้นะครับก็หมายความว่าแบบเหมือน moment ก็แปลว่าความรู้สึกดีๆความรู้สึกเติมเต็มโดยการที่แบบเหมือน เหมือนอย่างที่บอกอะไปกินข้าวไปดินเนอร์ไปเดทกันนะครับไปเที่ยวด้วยกันไปเปิดหูเปิดตาบ้างนะครับช้อปปิ้งอะไรเงี้ยด้วยกันมันอาจจะทำให้เราแบบมีอะไรที่มันมีเหมือนกับ relationship ต่อกันอะไม่ใช่แค่คุยไม่ใช่แค่พูดไม่ใช่แค่บอกรักแล้วก็จบแบบนั้นเป็นต้นมันเลยรู้สึกว่าเบื่อหน่ายนะครับมันเลยมีความรู้สึกที่แบบว่าทำไมมันไม่มีการพัฒนาก็ในเมื่อเราคุยกันอยู่แค่นี้มันจะพัฒนาตรงไหนแล้วมันตันแล้วไงเพราะคุณไม่ได้เปลี่ยนผลลัพธ์ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วคุณจะคาดหวังให้ ผลลัพธ์มันเปลี่ยนได้ไงในเมื่อคุณไม่ได้เปลี่ยนวิธีเลยนะครับแบบนั้นเป็นต้นคุณก็ต้องหาแรงบันดาลใจหา inspiration ใหม่ๆนะครับก็คือไพ่ใบนี้ Eight of Wands คุณต้องมีจินตนาการต้องมีความ อะไรที่มันเป็น create กับในเรื่องของความรักให้มากขึ้นนะครับบางทีอ่ะเราจะไปรอให้เขาทำให้เราบางทีเขาอาจจะเป็น คนที่อาจจะเหมือนกับไม่ประสาความรักก็ได้แบบนี้เป็นต้นเนาะอืมเพราะว่าคนที่ประสาความรักก็คือคนที่เจ้าชู้ นะครับผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยจะชอบผู้ชายที่ค่อนข้างดูแลเอาใจใส่ take care เก่งก็จะลุมตอมลุมจีบลุมถึงกันอยู่อย่างนั้นแหละแต่ผู้ชายที่แบบซื่อๆบื้อๆนะครับรักจริงหวังแต่งแต่ดูเหมือนกับ จืดชืดอะเหมือนกับ เขาเรียกว่าไงล่ะเอาใจก็ไม่เป็น นะครับ ไม่โรแมนติกไม่หวานอย่างเงี้ยแต่เขารักจริงอะแต่ผู้หญิงหลายคนไม่ชอบไงอืม ผู้ชายหลายคนก็เลยขึ้นคานตรงนั้นไปนะครับส่วนผู้หญิงก็อกหักกันไปตามๆกันเพราะต้องแข่งแย่งชิงดีกันกับกับผู้ชายคนคนเดียวกันเพราะเขาอะมีเสน่ห์ไงดึงดูดไงผู้หญิงก็แพ้ทางอะพอผู้ชายเขารู้นี่ว่าผู้หญิงเขาชอบแบบไหนไงนี่คือสิ่งที่คุณตกม้าตายกันทั้งหมดเลยนะอันนี้คือคุณก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องรู้ด้วยว่าบนโลกใบนี้มันฉาบฉวยมากนะครับคุณมองแต่คนแค่เปลือกอะนะครับรู้ไหมครับว่าในทางโหราศาสตร์ไทยเปรียบคำว่าเปลือกไม้คืออะไรคือเขาเรียกว่าปรึกษาชะตาอยากจะอธิบายนอกเรื่องให้ฟังนิดหน่อยนะครับคือในทางโหราศาสตร์ไทยเขาจะเปรียบดาวอาทิตย์เป็นรากเปรียบต้นไม้นะครับแก่นเนี่ยกึ่งกลางเนี่ยนะครับเป็นจำไม่ได้ว่าคืออะไรเนาะแต่ว่าเปลือกกับผีนะครับที่หุ้มห่อหุ้ม ตรงนี้ไว้คือคือดาวศุกร์ดาวศุกร์มันคือความสวยงามมันคือการที่แบบมองไปแล้วรู้สึก ดูดีอ่ะอืมประมาณนั้นมันก็คือเหมือนกับเขาเรียกว่าเสื้อผ้าหน้าผมอะเอาง่ายๆก็คือการแต่งตัวให้ดูดีดูดูโอเคดู เร้าใจดูแบบตอบโจทย์อะนี่ไงราชินีถือถือไม้ได้ไงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายก็ได้นะไม่ใช่แปลว่าผู้หญิงอย่างเดียวนะแปลว่าเนี่ยราชินีถือ ไม้เนี่ยมันแปลว่าเปลือก แต่ไม่ได้แปลว่าคุณมีคุณค่าแค่เปลือกนะครับหมายความว่าคุณมีดีคุณมีคุณค่าในเรื่องของการที่ดู เขาเรียกว่าเหมือนกับภาพลักษณ์อ่ะดูดีแบบเนี้ยแต่ตามจริงมันก็แค่เปลือกนะแต่ถ้าเราอยากจะดูดีในเรื่องของระดับจิตใจของแก่นของรากเนี่ยคุณก็ต้องนุ่นไปดูดีในเรื่องของการแบบดูแลเอาใจใส่เรื่องอื่นด้วยไม่ใช่แค่แบบแต่งตัวดูสวยดูงามดูแพงอย่างเดียวแล้วมันก็จบนะครับเพราะถ้าเขาหมด passion มันก็แค่เปลือกเหมือนเดิมนะเพราะเปลือกเนี่ยมันลอกได้ถูกไหมครับเออดังนั้นคุณก็ต้องพยายามไปแบบเข้าใจในเรื่องของจิตแท้จิตวิญญาณสิ่งต่างๆด้วยในช่วงของเดือนนี้รู้สึกว่ามันทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะเพราะมีดาวทั้งหมดประมาณสามดวงก็คือดาวพุธดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์นะครับสามดวงนี้มีการถอยหลังทำให้ความรักความสัมพันธ์หรือหลายๆราศีมีปัญหาเกิดขึ้นคุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้มันทำไมรู้สึกแบกภาระเหลือเกินกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดูยากจังดูหยุดนิ่งไปดูเขาไม่ตอบโจทย์มากเลยมีไพ่สี่ดาบเกิดขึ้นไพ่เนี่ยร้อยเรียงมาค่อนข้างตรงมากกับทางโหราศาสตร์ไทยกับในเรื่องของดวงดาวมากๆเลยความรักความสัมพันธ์อาจจะดูหยุดนิ่ง นะครับเพราะว่าดาวความรักของคุณคือดาวเสาร์ดาวคู่ของคุณเนี่ยคือราศีมังกรนะครับคู่ของชาวกรกฎคือราศีมังกรเนี่ยเขาโคจรถอยหลังทำให้ดาวคู่เนี่ยไม่พัฒนาแล้วก็มีความรู้สึกที่ sensitive ด้วยเพราะดาวเสาร์คือความ sensitive นะครับเกิดความวิตกความกังวลเพราะชาวกรกฎเป็น ดาวประจำตัวคือดาวจันทร์ก็จะเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย sensitive ง่ายอยู่แล้วยิ่งดาวคู่เนี่ยถอยหลังแล้วเล็งลัคนานะครับทำให้ชาวราศีกรกฎนี้แบบค่อนข้างแบบเสียศูนย์เหมือนกันนะใน Nine of Swords เกิดขึ้น เก้าดาบคือความวิตกความกังวลความคาดหวังแล้วเราก็ซึมเศร้าแล้วเราก็แบบมีความรู้สึกที่แบบจิตตกรู้สึกเหมือนไม่ได้ดั่งใจรู้สึกเหมือนกับทั้งช้าทั้งไม่ไปต่อทั้งไม่พัฒนาทั้งเหนื่อยทั้งหนักทั้งแบกภาระคุณยิ่งคาดหวังกับเขามากเท่าไหร่เนี่ยสิบไม้คุณรู้คุณดูเอานะว่าคุณแบกแบกทุกอย่างกับสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้นะครับนับดูเอา เงินงานความรักลูกครอบครัวสถาบันสิ่งต่างๆเนี่ยแบกมาทั้งหมดเลยเนี่ยสิ่งที่คุณต้องการกับเขาเนี่ยแบกมันขึ้นภูเขาไปตรงสุภาษิตของโบราณของไทยเรียกว่าเข็นครกขึ้นภูเขานะครับแบกไปเหนื่อยไหมครับกับสิ่งที่คุณแบกเพราะคุณคาดหวังอยู่แล้วมันไม่ไปต่อเนี่ยคุณต้องนอนหลับคุณต้องพักเลยนะเพราะว่าเขาอะดูไม่ค่อย action นะไม่พอนะครับมันทำให้คุณรู้สึก sensitive ด้วยนะว่าตกลงเขารักเราไหมเขายังต้องการเราหรือเปล่าหรือเขามีคนอื่นหรือเปล่านะครับแบบนี้เป็นต้นมันทำให้เรารู้สึกฟุ้งซ่านร้องไห้จิตตกนะครับนอนไม่หลับคิดมากกังวลนะครับแล้วก็ค่อนข้างเหมือนกับ sensitive ง่ายดังนั้นเนี่ยคือคุณร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนนะเนี่ยแสงตะวันกำลังขึ้นมาแล้วเนี่ยมันแปลว่ามันถึงเวลาที่คุณต้องออกไปทำงานแล้วแต่คุณก็ยังเสียใจยังร้องไห้อยู่ในชุดนอนอยู่แบบนี้เป็นต้นนั่นแปลว่าคุณกำลังจิตตกอยู่คุณต้องพยายามเข้าใจเรียนรู้แล้วก็ปรับมันซะคุณต้องเลือกทางให้ถูกต้องมีไพ่ เดอะจัสอ่าไม่ใช่ไพ่ Chariot Chariot เนี่ยแปลว่าไพ่ของการที่ตัวคุณเองนะครับเดินมาถึงณจุดจุดเปลี่ยนคุณต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณต้องรู้จักสมดุล balance ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเราอย่าจมปลักอยู่กับสิ่งที่มันไม่ควรทำนะครับแล้วอย่าคาดหวังนะครับมากจนเกินไปมีไพ่ The High Priestess มาถ้าคุณอ่อนไหวคุณ sensitive คุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจคุณต้องลองปรึกษาผู้รู้จะเป็นหมอดูก็ได้เพราะไพ่ใบนี้คือ The High Priestess คือไพ่หมอดูเนาะจริงๆผมก็ไม่ได้แบบมาอะไรมากนะแต่ไพ่มันขึ้นมาเตือนว่าถ้าคุณพยายามเข้าใจเรียนรู้มันปรับมันนะครับแล้วพยายามควบคุมในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก balance ตัวเองให้ได้เลือกเส้นทางให้ถูกต้องนะครับ The Chariot ถ้าคุณไม่รู้ว่าเราจะเดินเส้นทางไหนปรึกษาหมอดูก็ได้จะเป็นคนอื่นก็ได้นะครับหรือจะเป็นผมก็ได้ถ้าคุณนะครับไว้วางใจหรือแบบ เข้าใจในบางสิ่งบางอย่างที่ผมถ่ายทอดไปอะไรแบบนี้แล้วพยายามปรับตัวเองนะครับเรียนรู้ตัวเองให้มาก The Fool The Fool แปลว่าพยายามปลดปล่อยพลังงานให้เป็นอิสระนี่คือไพ่ของ Freedom Freedom แปลว่าอิสระแปลว่าความรู้สึกที่ปล่อยวางที่ไม่ได้ยึดติดแล้วเราจะมีความสุขความสมหวังมากกว่านี้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนออกเดินทางบ่อยๆอย่าอยู่กับที่เพราะคุณอยู่กับที่คุณจะวิตกกังวลแต่ถ้าเราเดินทางมันจะทำให้ตัวเราผ่อนคลายนะครับแล้วก็คลายความวิตกความกังวลลงไปเนาะ แล้วก็มีสองไม้บางทีคุณอาจจะส่องอยู่คืออยากจะบอกนิดนึงว่าการส่องถ้ามันมีกำลังใจคุณส่องไปแต่ถ้าส่องไปแล้วมันมีแต่ความวิตกความกังวลนะครับอย่าส่องเพราะคุณเองอาจจะมีปัญหาในการแบกภาระในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆแต่ไพ่บอกว่ายังมีโอกาสที่เขายังจะกลับมาหาคุณได้จากไพ่ Six of Cups นะครับ Six of Cups เนี่ยแปลว่าเขากับคุณมีโอกาสที่จะกลับมาหากันได้ถ้าเรารู้จักเติมเต็มความรู้สึกความหวังหรืออย่างที่บอกไปว่าพยายามเรียนรู้พยายามเข้าใจปรับกันแล้วก็พยายามที่จะต้องเหมือนกับหันหน้าเข้าหากันคุยกันนะครับแล้วก็ออกไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปสังสรรค์ไป เดทกันไปแบบทำอะไรที่มันมีความรู้สึกที่มีการพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่านะครับพยายามให้กันและกันหรือมีของพิเศษพิเศษให้กันนะครับมันก็อาจจะมีการเติมเต็มหรือไปทานข้าวไปดินเนอร์กันไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาบางทีมันอาจจะผ่อนคลายแล้วก็ relax มากขึ้นนะครับแล้วก็ดูแลเอาใจใส่กับเขาให้มากขึ้นนะครับแล้วตัวคุณเองจะได้รับกับสิ่งดีๆเข้ามาแบบนี้เป็นต้นหรือบางคนอาจจะได้ commitment ก็ได้หรือได้รับการกลับมาของคู่ของคนรักก็ได้สำหรับใครที่ห่างหายกันไปหรือเขาอาจจะกลับมาโฟกัสกับเราอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ